อืม น่าเบื่อจริงๆ นี่มันอะไรกันเนี่ย อยู่ในคุกมานานแล้วนะ อืม อืม เอ ทำไมเราถึงอยู่ในคุกได้นานขนาดนี้ เอ้ย ดูสิ เป็นเวลาอาหารกลางวันด้วยอะ มีแต่ข้าวธรรมดา เบื่อแต่ข้าวพวกนี้แล้วนะ แต่ก็กินไปก่อนแล้วกัน ยำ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  เอ้ย กินได้แค่นี้แหละ กินไม่ลงแล้ว ให้อยู่ในคุกแบบนี้ มันสุดจะทน อ่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราขอมาแหกคุกกันสักหน่อยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในคุกกันเบื่อมากแล้วล่ะค่ะ เราขอแหกคุกหน่อยแล้วกัน ที่เราโดนจับติดคุกอ่ะ มีคนใส่ร้ายเรานะคะ คนใส่ร้ายเราตรงที่ว่าแบบว่า เจอคนขับรถชน คือมันมีคนนึงอ่ะ เขาไปขับรถชนคนอื่น แล้วคือแบบว่า รถเขาแบบเป็นรุ่นเดียวกับเรา แบรนด์เดียวกับเรา เป็นแบบรถรุ่นเดียวกันกับเราเลยอะค่ะ แล้วเขาก็มาอ้างว่าเราเป็นคนขับรถชน เซ็งเลย เขามาหลอกเรานะคะทุกคน มันไม่ดีเลยอะ อืม แต่ ถ้าเขาหลอกเราขนาดเนี้ย เฮ้ย น่ารัก เฮ้ย เฮ้ย ตำรวจ ไม่เอา ไม่เอา ตำรวจ ตำรวจ เอ้ย โดนจับติดคุกเลย เอ้ย โดนจับ เอ้ย ทำไงดีเนี่ย อืม อืม โดนจับติดคุกมาอีกรอบเลยอะ เราไม่ได้ผิดซะหน่อย เพราะเจ้า หมอนั่นนั่นแหละ ใส่ร้ายเราชัดๆเลย เอ้ย เดี๋ยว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  เอาจริงสิ นี่มันตู้โทรศัพท์นี่นะ โอ้ ตู้โทรศัพท์นี่มันโทรได้มั้ยเนี่ย ถ้าโทรได้จริงเราจะติดต่อพ่อแม่นะ เอ่อ ไม่รู้ล่ะ เอ่ม ไม่เอาอ่ะ คือแบบอุ้ยเอาจริงนะนาย สวัสดีเฮ้ยพวก นี่พวกนายโดนจับติดคุกมาเหมือนกันเหรอ ใช่เราก็โดนจับติดคุกมาเหมือนกันน่ะ หาทางออกไปจากคุกนี่อยู่เนี่ย เดี๋ยวพวกนายจะไปไหนกันนั่นน่ะ อุ้ย นาย เราหนีออกไปยังไงกันดีเนี่ย ทีนี้ก็โดนจับติดคุกไปแล้วอะ เอ่อ นายเรามาดึงท่อตรงนี้กันเถอะเพื่อหนีออกไป อย่าให้โดนจับได้อีกแล้วกันนะ อุ้ย อิวท่อเหม็น ท่อเหม็นเขียว หนีออกไปไกลๆเลย นาย จะมีผีในท่อระบายน้ำไหมเนี่ยไม่มีหรอกจริงด้วยฉันคิดไปเองสินะ เธอเธอไปดูหนังมาหรือไงเออ จริงด้วย อึ๊บเอ้ยเออเอ้ยโอเค นายเราหนีออกมาได้แล้ว สุดยอดไปแล้วนะ มีตำรวจอยู่ไหมเนี่ย ไม่น่ามีอ่ะอืมไม่น่ามีตำรวจ โอ้ นายเราขับรถไปด้วยกันเลยเหรอ อืม หนีไปพร้อมเรากันเถอะอืม หมอนั่นใส่ร้ายเราอ่ะ เหรอใส่ร้ายเหรอ ใช่ เธอโดนใส่ร้ายงั้นเหรอ ใช่ก็โดนใส่ฉันโดนใส่ร้ายนะสิ ไม่งั้น ฉันจะมาติดคุกแบบนี้เหรอ จริงด้วยงั้นก็เป็นเพราะเธอติดคุกเธอก็เลยต้องมา เอ้ยไม่ใช่สิงั้นเพราะเธอโดนใส่ร้ายก็เลยต้องมาติดคุกใช่ไหม ใช่ไม่งั้นฉันคงไม่ได้เป็นแบบนี้หรอก นี่ร้านโดนัทพวกเธอเธอปล้นได้ตามสบายเออจริงเหรอ เจ๋งอ่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ อืม ปล้นเลย เฮ้ย
อืม อืมเข้าไม่ได้
มันขโมยได้ไหม เดี๋ยว เพื่อน รอก่อน เพื่อนตรงนั้น เดี๋ยว เพื่อนหายเหรอ อุ้ย ร้านโดนัท ร้านโดนัท เข้าไปใหม่ดีกว่า ค่อยปล้นโดนัทเขานั่นแหละ เฮ้ย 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 ตรงนั้น มันมีรถอ่ะ ทำไมโดนรถตลอดเลย ขโมย ขโมยซะ ขโมย เมื่อเขา เมื่อมีคนทำตัวไม่ดีต่อเรา เราก็ขอเป็นคนไม่ดีแล้วกัน ถึงแม้มันจะไม่ดีก็ตามนะ เฮ้ย นี่ไง หยิบโดนัทมาให้หมด หยิบมาให้หมด
อืม
ได้โดนัทมาแล้ว ว่าแต่ว่า มีคนไม่ดีอาศัยอยู่แถวๆนี้บ้างหรือเปล่าเนี่ย คนที่แบบโดนจับติดคุกอะ ถ้าเป็นตำรวจนี่เราจบกันเลย
ไม่ได้ อะไรของมันวะโอ้
มีเพื่อนอยู่ตรงนั้นกันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยมีบ้านด้วยอะ ซื้อบ้านกี่บาทอะ โอ้โห แพงอะ ไม่มีตังค์ซื้อไม่ไหว ขาดไปห้าร้อย ไปขโมยก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราไม่มีตังค์ เฮ้ย มีคนไม่ดีอยู่ตรงนั้นด้วย เรดาร์ของฉันจับได้ว่ามีเพื่อนอยู่ตรงนู้น ไกลอะ คงไปไม่ถึง Where Where are you my friends เพื่อนหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย โอ้ยเซ็งเลยเพื่อนหาย อืม เอามือเราเหรอเนี่ย มีตำรวจอยู่แถวๆนั้นไหม ห้องที่มองก็น่าจะไม่มีนะ น่าจะมีแต่คนไม่ดี ตรงนั้นน่าจะมีคนป่ะ นั่นไง นั่นไง รอด้วย wait for me please wait for me please โอ้ยไม่มีใครรอเราเลยอะ แป๊บเดียวก็ขับรถพุ่งปี๊ดไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เพื่อนไปแล้วอะ ไม่รอเราเลย อือหือ นั่นไง ตัวในเมือง ในเมืองน่าจะมี เอ่อ ตำรวจอยู่หรือเปล่าเนาะ ไม่รู้นะ เราต้อง เราต้องไปขโมยมาให้ได้เนาะ โอ๊ย นั่นไง ตรงนั้นไง ตรงนั้นไง ปีนภูผา ปีนเขาเลย ยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย กินแต่ข้าววันข้าวเย็นยังไม่ได้กินเลยเนี่ย ตอนนี้ดึกแล้วเนี่ย ไงดีอ่ะ ทำไงดีอ่ะ โอ้ย ปีนเขาปีนไม่ได้ ยากจริง แต่ว่าพงหญ้ารกแบบนี้จะมีงูไหมเนี่ย เออ เขาไม่ได้ตัดหญ้าอะไรไงเนี่ย ขี้เกียจขนาดนั้นเลย เอาโดนัทมากินซะหน่อย โอเค กินเสร็จแล้ว นั่นไง รถ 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 เพื่อนเราด้วย คงตามไม่ทันหรอก เรามุ่งหน้าไปขโมยกันดีกว่า เดี๋ยวไม่มีตังค์อ่ะ
โอ้
ถ้าเกิดเราไม่โดนจับติดคุกก็คงไม่ต้องมาขโมย เป็นเด็กไม่ดีแบบนี้หรอก อือหือ อือหือ แพงมากเลยอ่ะ ไม่มีตังค์นะ โอ้ รู้สึกฝนตกด้วย ไปหา จะไปหาที่ร่มๆมาหลบตัวยังไงดีเนี่ย อุ้ย นั่น รถผ่านไปอ่ะ รถผ่านไปเฉยเลย โอ้ย ทำไงดีเนี่ย ไม่เจอใครเลยอ่ะ แบบนี้ก็แย่นะสิ นั่นไง รถ รถ แต่เราว่ารถคงไม่ฟรีแล้วล่ะ จริงด้วย รถสปอร์ต ราคาแพงเกิน เออ ออกไม่ได้ ไม่ได้อ่ะ เราไม่เอาอ่ะ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง แบงค์ อ้าว ปิดแล้วเหรอ อ้าว ธนาคารปิดแล้ว โธ่ มีเงินน่ะ เก็บได้ไหมอ่ะ อ๋อ นี่ไง เข้าได้ไหมเนี่ย อ้าว ไม่ได้เป็นตำรวจนี่ ธนาคารก็ปิดแล้วอีก ทุกคนก็รอพรุ่งนี้แล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อย ค่อยมาขโมยตังค์ เนี่ยมันปิดตลอดเลย ทำไงเนี่ย โห ในเมือง ในตัวเมืองนี่ก็สวยเหมือนกันเนาะ มีเพื่อนไหมเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรน่ะ น่ากลัวชะมัดเลย เฮ้ย มี มีคนขับเฮลิคอปเตอร์ด้วย ว้าว เจ็ตสกี แต่สองหมื่นห้าเลยเหรอ แพงเกินไปอีกแล้วอะ เราไม่มีเงินพอเลยอะ เราต้องไปปล้นธนาคารแล้วล่ะ ขอโทษด้วยนะจ๊ะพ่อแม่ ที่หนูต้องทำให้พ่อแม่เสียใจ ต่อตอนนี้หนูต้องการเงิน เพื่อไปซื้อรถ เอ๊ะ รถอะไรเนี่ย โอ้ มีรถด้วย เดี๋ยว อ้าว ขอนั่งด้วยนะ นั่งด้วยนะ ขอบคุณมากนะเพื่อนที่ขับรถให้ ชื่ออะไรอ่ะ ไม่บอก เรียกเพื่อนเถอะ โอเคก็ได้ นายไปบอกชื่อฉันก็ตามใจแล้วกัน เอา เฮ้ย นี่นายไปเรียนขับขี่มาหรือเปล่าเนี่ย ไม่อ่ะ ไปเรียนขับรถมาใหม่เลยไหม ขับจะชนชนขนาดนี้ โห ตรงนั้นมีรถเรนโบว์ด้วยอ่ะ อย่าหวังเลย รถเรนโบว์มันฟรีที่ไหนกันเล่า แล้วเธอมีตังค์ที่ไหน จริงด้วย เฮ้ย อ้าวนาย ออกไปซะแล้ว เอารถมาจอดเหรอ เปล่า ดูนี่ เรากำลังมุ่งหน้าไปทางไหน ฉันจะขับไปเรื่อยๆแล้วกันนะ โอ้ยนี่นายขับรถมั่วจังเลย เออ นี่อะไรกันเนี่ย นี่นาย ขับรถแบบยังไงเนี่ย ฉันขับรถแย่เหรอ เปล่าหรอก จริงๆแล้วขับรถแย่จริงๆนะ ก็ไม่อยากจะพูดเลย โอ้ นายขับรถแย่จริงๆ เอ่อ นายนายนายหยุดขับรถแล้วให้ฉันขับแทนดีไหมอะ ทำไมอะ ดูขับดิ หูสายไปสายมาจะอ้วก อื้อหือหือเลี้ยวแบบ มองทางหน่อยนี่ขับรถแบบ โอ๊ย
ก็ยังไม่ด้วยไม่มีว่ะ
นายนั่งด้วยได้ไหม เอ้ย อ้าวโผล่มาที่นี่อีกแล้ว พงหญ้ารกแบบนี้ อือหือ น่ากลัวมากเลยอ่ะ เอ้ย กลับมาอีกแล้ว นาย ฉันคิดว่า ถ้าจะเอาไปเอารถอะ เฮ้ย เนี่ยอีกแล้ว ติดอะไรเนี่ย อ้าวนายเจอรถคันใหม่แล้วเหรอ ไปด้วยไปด้วย เกาะไปด้วยสิ เธอก็นั่งรถดีๆสิ โอเค โอเค ได้ได้ได้ พร้อมนะ ไปกันเลย เย้ เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย เรายังไม่นอนกันเลยนะ ก็ใช่ไง เราออกจากคุกกันมาไกลเท่าไหร่แล้วเนี่ย ไกลมากเลยแหละ หืม ไกลขนาดนั้น โอ้ นี่นายขับรถไม่ค่อยดีเลยนะ นี่นายก็เลี้ยวแบบกระแทกมากเลยอะ นายเดี๋ยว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  เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีคนด้วยใช่หรือเปล่า เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยกลับก่อนถอยกลับ เฮ้ย อืม นี่ ธนาคารเปิดแล้ว ไปยังไงเนี่ย เดี๋ยว ต้องไปเอาอะไรเนี่ย ปล้นตู้แบงก์ก็ได้ โอ้ย นายก็ขับรถอยู่คนเดียวเลยนะ เอ้ย ฉันจะโมโหนะ ฉันอยากขับบ้างนะ เอานะเธอ โถ นายไม่ให้ฉันขับบ้างเลยเหรอ อือหือ ขับพามาอุโมงค์อะไรเนี่ย อุโมงค์ลับน่ะ ถ้าเราไม่ปล้นธนาคารแล้วเมื่อไหร่จะได้ตังค์เนี่ย ไม่รู้ดิ อืม ไม่ได้ตังค์เลยอะสิ เรา เราแยกกันแล้วนะ เย้เช้าแล้ว โอ้โห ขับรถสนุกเหมือนกันนะเนี่ย พอได้ขับเองค่อยรู้สึกดีหน่อย ขับกับคนอื่นมาตั้งนาน เอ้ย เฮ้ย เอื้อ เอื้ โอ้โห นายคนนี้ก็ซิ่งเหมือนกันสินะ นี่โอ๊ยเออเออ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยชนอีกแล้วชนอุ้ยชน เฮ้ย โอ้โห ทุกคนมีมุมมองแบบสมจริงด้วยเฮ้ยข้ามเฮ้ย เออ ขับรถไม่ค่อยดีเลยอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย พ่อจ๋า โอ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย พ่อจ๋าช่วยด้วยพ่อแม่แม่จ๋าช่วยด้วยพ่อจ๋าช่วยด้วยแม่จ๋าช่วยด้วยโอ้ยเออขับขับรถมาขโมยแบงค์ อึ๊บ อย่า กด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  ออกไปยังเลย บอกแล้วไง อินเตอร์โค้ด อะไรอ่ะ อุ้ย นี่ระบบเสียหรือเปล่าเนี่ย เอาละทุกคน เริ่ม นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ทุกคนเรามาลองขับรถแบบนี้ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย นี่ก็ ขับรถอะไรนักหนาเนาะ ทุกคนดู ขับแบบอุ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยจิวเวลรี่จิวเวลรี่โอ้ย นี่คือ diamond diamond จิวเวลรี่อะร้านจิวเวลรี่อะเปิดยัง นี่ร้านจิวเวลรี่ closed เอาร้านทำไมปิดอะปกติร้านไม่ปิดนี่หี เอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Jingjai Channel ด้วยนะสำหรับวันนี้ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ